สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ คลิปนี้ สิพาพี่น้องไปส่งรถคันนี้ครับ นะครับ เดี๋ยว อยู่ที่ จังหวัด นครราชสีมา คืนคืน อำเภอ ลำธเมนชัยครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับก็พร้อมส่งมอบนะครับคันนี้เดี๋ยว เพิ่นต่อเป็นกระบะพื้นเรียบ เอาไปโอนเป็น จังหวัดคืนคืน นี่เฝ้าหักไปเสร็จเลย อีก ห่วย เอาหักเลยไปดิ หักเบิดหักเบิดเสาหัวกูนะ หักเบิดเลยเสาหัวนะ คันนี้อ่าจะเอาไปโอน นะครับเป็นกระบะพื้นเรียบที่ จังหวัดนครราชสีมานะครับเพิ่นที่เปลี่ยน ใหญ่จากอ่าไปกรุงเทพมาใส่เป็น อ่าโคราชนะครับ ก็ กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นอย่างสูงเลยครับนะครับขอบพระคุณจากเชียร์เราเว้ยรถคันนี้นะครับ <laughs> หลายคนพี่น้องหลายคนอาจจะว่านะครับก็บ่เป็นยังครับเพราะว่าผมนิสัยดีนะครับ <laughs> ย่องเจ้าของบ่ค่อยย่องของมันใด นะครับก็ น่าจะ ได้อยู่บ้านได้อยู่อู เป็นวัน อันนี้แล้วนะครับก็ อ๋อเดี๋ยวสิได้เอากระบะขึ้นมาส่งโยขอได้ ป๊อปป๊อ เดี๋ยวสิได้สิได้เอากระบะนะครับกลับขึ้นมาส่งอยู่ อันนี้ก็ให้ลูกค้าเช่านะครับท่านใดที่ อยากเช่านะครับก็ ติดต่อสอบถามผมมีมอเตอร์สารคามได้เลยนะครับราคาเป็นกระเด้งพ่อได้ค่าเราลูกน้องครับ นะครับก็เป็นกระบะ อย่างดีเลยนะครับใส่เหล็กแบบเบิดหลายอ่ะ <laughs> เบิดหลายหมื่นเลยเหรอครับ นะครับก็ แล้วก็เอาคันนี้นะครับเทเลอร์ เจ้าสุดหล่อของ น้องชายนะครับเสียนุ่ม จาก ประเทศออสเตรเลีย นะครับเอาไป ทำสีพร้อมเสริมหล่อนะครับที่ อู่ช่างพนม อำเภอบ้านโป่งจังหวัด ราชบุรีนะครับคันนี้ก็เอาไปเสริมหล่อ คือคันนั้นนะครับนะเหลี่ยมยุบยุบอยู่ คันนี้ก็ท่าน เสียวุฒินะครับตอนนี้อยู่ประเทศอังกฤษนะครับ เดี๋ยวสิมารับรถสิ้นเดือนตุลานะครับก็ สิ้นเดือนตุลาเสียวุฒินะครับคันนี้จะมารับเจ้า เทเลอร์ซีรีส์เจ็ดร้อยคันนี้นะครับส่วนของ น้องชายอีกท่านหนึ่งเสียนุ่มนะครับอันนี้อยู่ออสเตรเลีย ก็น่าจะประมาณ กลางกลางเดือนหน้านะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วก็ เพิ่นดีเอาจอดไว้ อู่มอเตอร์ก่อนครับนาทีจอดไว้โดนนะครับเพราะเพิ่นอยู่เมืองนอกอยู่นะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยขอบพระคุณน้องชายทั้งสองท่านนะครับ ส่วนคันนั้นของน้องเสียเซ่ครับ เสียเซ่หลายคนอาจจะจำได้คันนี้ก็สั่งจากสวีเดนเลย นะครับ คันนี้ฝากขายนะครับ รถน้องชาย เสียเซ่ จิก้าก็ว่างครับ เนี่ยคันนี้ ท่านใดที่สนใจนะครับรถเทรลเลอร์ สวยๆยังบ่ทันได้ล้างเลยเลยบ่ทันได้รีวิวให้นะครับ เดี๋ยวให้ น้องล้างออกนี่งามๆเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกเทื่อนึงนะครับคันนี้ก็ซื้อจากเอ็มมอเตอร์มหาสารคามไปสั่งตั้งแต่อยู่สวีเดนนะครับเพิ่นมาจากสวีเดนแล้วก็มา อ่าเฮ็ดงานอยู่ กำมะลาไสยกาฬสินธุ์นะครับบ้านเพิ่น บัดที่นี่ก็เลยอยากเปลี่ยน อ่าอวยหาอาชีพใหม่ก็รถก็บ่ได้ใส่แล้วก็เลยเอามาฝากพี่ไส้ขายนะครับก็ท่านใดสนใจนะครับราคาเบาๆครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับต่อรองได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้เดี๋ยว ป่ะ เพิ่นถาจะโดนแล้วนะครับที่แรกว่าจะไปตั้งวันแล้ว <laughs> ติดธุระ อ่านิดหน่อยครับเมื่อวานก็ไปส่ง อ่าอีกเจ้าหนึ่งนะครับเป็นสิบสองล้อแท่นเตี้ย อีกเจ้าหนึ่งที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ เจอกันที่ ลำทะเมนชัยนะครับ นครราชสีมาแล้วก็ไปกันต่อที่ บ้านโป่งนะครับราชบุรีนะครับผมวันนี้ไปสองคนกับ เพื่อนรักอีกเหมือนเดิมนะครับ เสียเป้าหรือว่าเสียออฟ ยางศรีสุราษฎร์ สองคนสามคันครับวันนี้ นะครับ โอเคครับก็คลิปนี้ลากันโดยเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ